หากจะกล่าวไปแล้วอดีตนายกทักษิณชินวัตรเคยขออนุญาตศาล เพื่อเดินทางออกไปนอกประเทศคือไปประเทศกาตาร์ครับตามภาพที่หนึ่งที่แนบมาให้ดูนี้ ตามคำเชิญของเจ้าผู้ครองนครรัฐกาตาร์ เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2568 แต่ศาลไม่อนุญาตครับ เมื่อศาลไม่อนุญาตก็เลยเดินทางออกไปไม่ได้พูดง่ายๆก็คือเมื่อศาลไม่อนุญาตก็เลยออกไปไม่ได้ แต่ทีนี้เหตุใดคุณแก้วสันติโพธิจึงบอกให้คุณ ทักษิณชินวัตรหรือว่าอดีตนายกทักษิณชินวัตรออกไปตามภาพที่สองที่แนบมาให้ดูนี้ที่บอกว่าแก้วสันแพร่บทความด่วนทักษิณต้องออกไป เพราะว่าอดีตนายกทักษิณก็อยากจะออกไปอยู่แล้ว แล้วก็เคยขออนุญาตศาลแล้วแต่ศาลไม่อนุญาตให้ไป ทำไมคุณแก้วสันจึงอยากจะให้คุณทักษิณออกไป ทั้งที่เคยอยากจะออกไปแล้วก็ขออนุญาตออกไปแล้วแต่ไม่ได้รับการอนุญาต หรือเป็นเพราะว่าอดีตนายกทักษิณชินวัตรขออนุญาตผิดคนหรือเปล่าครับ หมายความว่าถ้า มาขอคุณแก้วสันติโพธิ ก็จะได้รับการอนุญาตให้ออกไปใช่หรือไม่ อันนี้ผมสงสัยก็เลยถามมาถึงพวกเราว่า อดีตนายกทักษิณชินวัตรขอผิดที่ผิดคนหรือเปล่าครับหมายความว่าไปขอศาลศาลก็เลยไม่อนุญาตแต่ถ้ามาขอคุณแก้วสันติโพธินี้จะได้รับการอนุญาตเพราะว่ามีอำนาจเต็มในการอนุญาตให้อดีตนายกทักษิณชินวัตรออกไปใช่ไหมเพราะว่ายืนยันตามบทความที่ว่านี่แหละ ที่บอกว่ามีการเผยแพร่เสนอให้อดีตนายกทักษิณชินวัตรออกไปน่าจะเป็นการออกไปต่างประเทศนั่นแหละครับ สรุปก็คือที่ผ่านมานั้นอดีตนายกทักษิณไม่ได้ออกไปเพราะว่าขอผิดที่ผิดคนใช่หรือไม่ครับ